อ่ะสวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Channel พ่อบ้าน 4.0 นะครับ วันนี้จะมา กลับมาพูดเรื่องอนิเมะกันบ้างนะครับ วันนี้เราจะหยิบยกอนิเมะที่นึกว่าผู้หญิงจะชอบนะครับ แต่จริงๆเนี่ย เป็นในกลุ่มที่ผู้ชายเนี่ยดูเยอะมากเลยนะครับ เหมือนกันก็คือ Pretty Cure นั่นเองนะครับ วันนี้ก็หัวข้อ 10 ข้อทำไมผู้ชายชอบดู Pretty Cure นะครับ เป็นคอนเทนต์ที่อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับ แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไม Pretty Cure เนี่ยที่จริงๆมันควรจะเป็นการ์ตูนของเด็กผู้หญิงเนี่ย แต่ทำไมพอเราโตขึ้นมาแล้วผมลองมาศึกษาเรามา research ดูเนี่ย ผู้ชายเนี่ยดู Pretty Cure เยอะนะ เรามาดู 10 เหตุผลกันดีกว่า เริ่มกันเลย เกริ่นก่อนนะครับ Pretty Cure เนี่ยหรือว่า จริงๆภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกว่าพรีเคียวนะครับ ตัว Pretty Cure เนี่ยเกิดจากเป็นอนิเมะเลยนะครับ เขาจะเป็นอนิเมะมาก่อนนะครับ ก็ทำมาตั้งแต่ปี 2004 นะครับ จนถึงปี 2024 นะครับ 20 ปีแล้วนะ แล้วเขายังทำไปเรื่อยๆนะครับทำทุกปีนะครับ เหมือนกับออกภาคใหม่มาทุกๆปี แล้วก็ภาคใหม่ก็จะมีเปลี่ยนธีมตลอดนะครับ ต้องบอกก่อนว่ากระแสนิยมของทาง Pretty Cure เนี่ย บ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดังมากนะครับ แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยต้องเลยบอกเลยว่าดังมากนะครับ ทั้งของเล่นทำออกมาก็ขายได้นะครับ ภูตจิ๋วออกมาทำเป็นตุ๊กตาก็ขายได้ของแปลงร่างอะไรต่างๆนะครับ ทางเด็กผู้หญิงของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยชอบ Pretty Cure กันมากนะครับ แล้วก็ทำมาได้ดังมาโดยตลอดต้องบอกตรงๆนะครับเป้าหมายเขาเนี่ยคือการเจาะกลุ่ม 2 กลุ่มนะครับ ก็คือ1เนี่ยกลุ่มน้องๆหนูๆนะครับ พอเป็นน้องๆหนูๆเนี่ย เกิดใหม่ทุกปีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็สามารถดึงนะครับแฟนคลับเนี่ยเข้ามาให้ดู Pretty Cure ได้อยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่เขานิยามก็คือเพื่อนตัวโตนะครับ เพื่อนตัวโตก็คืออย่างพวกเรานี่แหละอาจจะเป็นผู้ชายอะไรก็ตามเนี่ยหรือว่าจะเป็นเพศทางเลือกครับ LGBTQ ต่างๆเนี่ยก็ชอบดูเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกันดีกว่าว่าทำไมผู้ชายหรือว่าใครก็ตามเนี่ยชอบดูพรีเคียวอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ะโอเค อันนี้เนี่ยอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ก็คือมีกี่ภาค ภาพเมื่อกี้เนี่ยเราน่าจะได้เห็นแล้วว่าโอ้โห Pretty Cure เนี่ยมันเยอะมากขนาดนี้นะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักแค่เคียวแบ็กเคียวไวท์นะครับ แล้วก็รวมถึงอาจจะเป็นอีก 2 ภาคที่ตามมาสุดแค่ตัว Precure 5 Go Go นะครับ แต่ว่าต้องบอกตรงๆว่า Pretty Cure ตอนเนี้ยเขาทำมาประมาณ 21 ซีรีส์หลักนะครับ ซีรีส์หลักเนี่ยทางด้านซ้ายมือเนี่ยสีชมพูซีรีส์หลักด้านซ้ายเนี่ย มีประมาณ 21 นะครับ ภาคและนะครับ รวมถึง movie อันนี้เนี่ย movie เนี่ยจริงๆ movie ภาคหลังเนี่ยก็มีอีกนะ แต่ว่าอันนี้ผมหยิบยกมาเฉพาะ Movie All Star นะครับ Movie All Star คือ การที่พริตตี้เคียวกลุ่มต่างๆ กลุ่มเก่าๆเนี่ยกลับมานะครับ แล้วก็มีเนื้อเรื่องใน The Movie ด้วยนะครับ ทั้งหมดเนี่ย Movie All Star เนี่ยเป็น 15 Movie นะครับ Movie ล่าสุดเนี่ยเป็น Precure All Star F นะครับเพิ่งฉายไปในปี 2023 ปีที่แล้วเองนะครับ ครบรอบ 20 ปี ก็คือดูกันฉ่ำๆเลยนะครับ ภาคที่ตัวพริตตี้เคียวมีเนี่ยเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะครับ ออกมาทุกปี ต่อมาเนี่ยเรามาเข้าเหตุผลกันดีกว่านะครับ เหตุผลข้อแรกเนี่ยที่รู้สึกว่าคนเนี่ยชอบดูก็คือ1เนี่ย เราจะดูฉากแปลงร่างกัน ต้องบอกว่าอย่างรุ่นผมเองเนี่ย ก็โตมากับยุคโปเกมอนดิจิมอนเนาะฉะนั้นเนี่ย ดิจิมอนเราจะเห็นว่า ตัวดิจิมอนเนี่ยมันมีการแปลงร่างเนี่ยอยู่ตลอด ฉะนั้นเนี่ยพอเรามาดูการ์ตูนที่เป็นแบบว่าสาวน้อยเวทมนต์อะไรพวกนี้เนาะฉากแปลงร่างเนี่ยมันทำให้เราว้าวนะครับ แล้วก็พริตตี้เคียวเนี่ยฉากแปลงร่างเนี่ยเขาไม่ค่อยเผานะครับทำให้เวลาเราดูฉากแปลงร่างเนี่ยมันโอ้โหรู้สึกว่ามันตื่นเต้นมันว้าวตลอดนะครับ โอเค ก็ตัวอย่างที่ในภาพที่เห็นน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ วันนี้ก็คือเป็นเคียวแบ็กกับเคียวไวท์นะครับเคียวแบ็กเคียวไวท์เนี่ยเป็นซีรีส์แรกนะครับของพริตตี้เคียวนะครับแล้วก็ภาคต่อไปจะเป็นแม็กฮาร์ดจะมีน้องหัวสีเหลืองนะครับที่เป็น Shiny Luminous เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นฉากแปลงร่างในตำนานนะครับ เป็น Duo Aura Wave นั่นเอง แล้วก็พริตตี้เคียวเนี่ยเขาไม่ได้มีเฉพาะ ร่างพริตตี้เคียวนะครับร่างพีเคียวเนี่ยก็จะมีร่างที่เป็นมนุษย์ด้วยร่างเป็นมนุษย์เขาก็จะมีความชอบมี character ที่มันแตกต่างกัน นะ
デュアルオーロラウェイ。光の使者キュアブラック。光の使者キュアホワイト。
ต่อมาข้อที่2นะครับ ข้อที่2เนี่ย จุดเด่นคือ <laughs> อันนี้เนี่ยที่มันไม่เหมือนใครเลยเนี่ยแล้วหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้หรือว่าไม่ได้ทันได้สังเกตเนี่ยคือพริตตี้เคียวเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เป็นการ์ตูนปล่อยพลัง ต้องบอกก่อนว่าพริตตี้เคียวเนี่ย คือเหมือนกับจะเป็นสาวน้อยเวทมนต์จะใช้พลังเวทเนาะแต่จริงๆอ่ะพริตตี้เคียวอ่ะเนื้อไหนมันไม่ใช่นะครับพริตตี้เคียวเนี่ยเวลาต่อสู้เนี่ยเน้น physical นะครับโลบเลิฟเตะต่อยอะไรกันเต็มที่นะครับให้ความรู้สึกว่าเหมือนกับเราดูดราก้อนบอลนะครับคือเราเหมือนดูดราก้อนบอลเลยแล้วก็ movement ต่างๆเลยเนี่ยโอ้โหมันสุดยอดนะครับ โอเคก็ในรูปเนี่ยจะเป็นเคียวฟอร่านะครับจากโกปินเซตอีเคียวคือต้องบอกก่อนว่าไม่ว่า จะมาใน look แบบเจ้าหญิงจะ look แบบไหนอะไรยังก็ตามเนี่ยพริตตี้เคียวเนี่ยยังไงใช้มือใช้เท้าแล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงการต่อสู้เนี่ยมันมากนะครับพอเป็นอย่างเงี้ยผู้ชายก็เลยแบบโอ้โห มันสุดยอดว่ะมันดูแล้วมันแบบ มันสู้มันว่ะเหมือนดูดราก้อนบอลนะครับในร่างของพริตตี้เคียวกันเลยนะครับ โอเคก็ข้อต่อมานะครับก็คือ เมื่อกี้ที่เราบอกเนาะว่าสู้เนี่ยด้วยกำปั้นเนาะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยปิดจบเนี่ยมันยังมี characteristic ของความเป็นสาวน้อยพลังเวทอยู่นะครับก็คือปิดจบเนี่ย skill เนี่ยมันต้องอลังการเวอร์เวอร์วังวังมีการรวมพลังการปล่อยพลังตู้มเข้าไปนะครับหาตัวร้ายพวกกีกี้ต่างๆหรือว่า บางคนเนี่ยก็จะมีแบบ skill เดี่ยวๆ skill เดี่ยวๆ ฉากที่ scene ที่โจมตีบอสนะครับอันเนี้ยพอปิดจบด้วยท่าพวกเนี้ยมันรู้สึกสะใจนะครับ ถ้าเรากลับมามองเนี่ยว่ามันคล้ายๆกับอะไรใช่ไหมครับ มันจะคล้ายๆกับพวกซูเปอร์เซนไตหรือว่าคาเมนไรเดอร์ที่เวลาสุดท้ายเนี่ยก็จะมีการกระโดด Rider Kick นะครับหรือว่าใช้ท่าไม้ตายอะไรเนี่ยที่ปิดฉากตัวร้ายหรือว่าศัตรูไปได้นะครับพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย มันเหมือนกับ การ์ตูนแนวโทคุคัตสึนะครับมันเหมือนแนวโทคุเข้ามานะครับ
ビューティーブリザードアロー。さあ、今です。
ต่อมาเนี่ยใกล้เคียงอีกแล้วยิ่งใกล้เคียงอีกก็คือพริตตี้เคียวเนี่ย ถ้าคุณอยากจะเมนสีอะไรคุณชอบสีอะไรเนี่ยคุณเลือกได้เลยนะครับคุณมีทุกสีนะครับตั้งแต่สีดำสีขาวสีเขียวสีชมพูสีฟ้าสีม่วงน้ำเงินต่างๆเนี่ยมีหมดเลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย เวลาอย่างเช่นมีสีแดงเนี่ยเนาะพอสีแดงมันมารวมตัวแล้วเนี่ยมันเหมือนซูเปอร์เซนไตเลยนะครับคือแบบว่าโอ้โหมีสีแดงมาให้เลือกแบบเยอะพรึบๆเลยเวลากลับมาเป็น All Star รวมกันแล้วเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือข้อ4นะครับคือมีหลายสีเนี่ยให้เลือกเมน แน่นอนว่าเราต้องมีสีที่ชอบแล้วเนาะคราวนี้เนี่ยถ้ามีพริตตี้เคียวตรงตามสีที่เราชอบอีกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เราแบบว่าฮิวใจแล้วก็เลือกเมนได้อย่างง่ายๆเลยนะครับแล้วมันก็ดันไปคล้ายกับซูเปอร์เซนไตเนาะที่ เป็นการ์ตูนที่ทางผู้ชายเนี่ยก็ชอบดูเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เกิดความชอบขึ้นไปอีก ต่อมาข้อที่5นะครับก็คือ ข้อ5เนี่ยถ้าเราพลาดบางตอนไปเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลต่อเนื้อเรื่องมันจะเหมือนพวกเรื่องโดเรมอนนะครับหรือว่าโคนันนะครับที่เราไม่จำเป็นต้องดูทุกตอนเราไม่จำเป็นต้องแบบเอ้ยพลาดไปตอนนึงมันเกิดอะไรขึ้นมาอาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะครับตอนแรกๆเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนกับจบในตอนนะครับ จบในตอนดูง่ายนะครับแล้วก็มีความแบบเฮฮาเสียงหัวเราะนะครับมีมีมแต่ละตอนเนี่ยก็อาจจะเจาะลึกของเรื่องตัวละครตัวนี้ พอเปลี่ยนอีกตอนนึงก็จะมีบทของอีกตัวละครนึงนะครับอันนี้เนี่ยก็คือ ดูง่ายเลยมันจบในตอนถ้าเราดูตอนแรกแล้วเราชอบเนี่ย เราอาจจะไปดูตอนต่อไปได้เลยมันจะไม่เหมือนเรื่องอื่นนะครับที่ พอบางทีเรามาดูตอนที่มันไม่ใช่ตอนที่1เนี่ย แล้วเราดูแล้วมันจะงงนะครับว่าไม่รู้ว่าเอ้ยแต่ก่อนมันเกิดอะไรขึ้นมายังไงนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อดีข้อที่5ต่อมานะครับก็คือข้อที่6นะครับข้อที่6เนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงที่เป็นข้อดีมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบตัวละครเยอะตัวเองเคยดูในภาคก่อนๆเนี่ยมีบทบาทกลับมามีบทบาทนะครับในการรวมตัว The Movie นะครับ อ่ะก็คืออย่างที่ผมบอกเนาะเขามีทำ The Movie ที่เป็น All Star อยู่เรื่อยๆนะครับตัวเอกเนี่ยก็มาช่วยนะครับตัวเอกภาคก่อนมาช่วยตัวเอกภาคใหม่ๆเนี่ยมาจัดการนะครับแล้วก็จะมีความแบบ เป็นมีมกันเล็กๆน้อยๆนะเช่นอ้าวสีเหลืองเจอกันแล้วก็สีเหลืองเขาจะมี character คล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือบางคนเนี่ยที่เป็นสายแบบ defense ใช้โล่เนี่ยก็กางโล่พร้อมกันป้องกันอะไรอย่างเงี้ยต่างๆได้นะครับหรือว่าบางคนที่เขารู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยแล้วเขาสนิทกันเนี่ยพอมาภาค All Star เนี่ยเขาก็จะมี moment ว่าเอ้ยฉันจำเธอได้นะเธอจำฉันได้จำชื่อกันได้นะครับหรือว่าคนที่มีความชอบคล้ายๆกันเนี่ยก็จะสนิทกันเร็วนะครับอันนี้ก็คือข้อที่6ต่อมานะครับข้อที่7ข้อที่7เนี่ยคือเนื้อเรื่องของ Pretty Cure ครับอันเนี้ยมัน ย่อยง่ายนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ดราม่านะครับการ์ตูนที่เป็น สาวน้อยเวทมนต์เนี่ยไม่ใช่ Pretty Cure เนี่ยบางเรื่องเนี่ยมันหลอกเรา <laughs> พอเราไปดูแล้วเนี่ยโอ้โห มันไม่ได้โลกสวยมันแบบมันปวดตับมากนะครับแต่ Pretty Cure เนี่ยมันแทบไม่มีฉากที่มันปวดตับอะไรเลยนะครับคือมันเป็นแนวแบบการ์ตูนโลกสวยเนี่ยแหละแต่บางทีเนี่ยเราเองอ่ะก็ต้องการดู anime ที่มันไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากดูแล้วมัน happy ดูแล้วมันเติมเต็มให้จิตใจเราได้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องไม่ดราม่านะครับตับไม่พังแล้วเว้ยนะครับ ซึ่งแต่ละ Pretty Cure เนี่ยพอมัน represent มาตรงนี้แล้วครับเราจะไม่รู้สึกว่า Pretty Cure เนี่ยมันเราเริ่มกังวลในการดูแล้วว่าเดี๋ยวมันจะหักมุมเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับหรือว่า มันจะเกิดดราม่าอะไรกับตัวเอกที่เราชื่นชอบหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่ เป็นข้อดีนะครับ ต่อมาก็คือข้อ8นะครับข้อ8เนี่ยจะเป็นในตามเทรนด์สมัยใหม่แล้วนะครับก็คือ Pretty Cure เนี่ยเขาสังคมเปิดกว้างนะครับสายพันธุ์อื่นๆนะครับอย่างเช่นน้องลาล่านะครับที่เป็นมนุษย์ต่างดาวนะครับคนนี้ก็เป็นพรีเคียวเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมสูงมากเหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น เคียวมิลกี้นะครับหรือว่ารวมถึง เคียวมาการองกับเคียวช็อกโกแลตนะครับที่เป็นเหมือนเป็นคู่เลสเบี้ยนกันนะครับก็จะมีกุ๊กกิ๊กรักกันนะครับหรือว่าพริตตี้เคียวเดี๋ยวนี้ มีเป็นผู้ชายด้วยนะครับ พริตตี้เคียวเดี๋ยวนี้ มีเป็นผู้ชายแปลงร่างเป็นพริตตี้เคียวเนี่ยช่วยสู้ด้วยก็มีเหมือนกันนะครับหรือว่าสุดท้ายเนี่ยน้องจะเป็นนางเงือกมาแปลงร่างเป็นพริตตี้เคียวเลยก็มีเหมือนกันนะครับก็คือเป็นนางเงือกเลยมีหางอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแต่ว่าน้องก็จะสามารถเหมือนกับแปลงเป็นคนที่มีขาเป็นมนุษย์ได้ด้วยแล้วก็แปลงเป็นพริตตี้เคียวอีกทีหนึ่งได้ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยพอเราได้เห็นการเปิดกว้างของสังคมแล้วเนี่ยมันสามารถเจาะกลุ่มนะครับคนดูที่หลากหลายกว่าเดิมเนี่ยได้ไปด้วย นี่ก็คือข้อ8นะครับต่อมาข้อที่9นะครับข้อ9เนี่ยก็คือ พริตตี้เคียวเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือออกมาทุกปีเนาะพอออกมาทุกปีเนี่ย ภาคใหม่เนี่ยเขา เปลี่ยนธีมตลอดนะครับอย่างเช่น Sweet Precure เนี่ยก็คือเป็นแนวแบบเป็น band เลยเล่นดนตรีนะครับฟอร์มวงเล่นดนตรีเลยนะครับหรือว่าจะเป็นแบบ Star Twinkle นะครับ Precure เนี่ยก็คือ แบบเน้นการท่องอวกาศเลยนะครับเน้นการสำรวจโลกอวกาศต่างๆได้เลยนะครับหรือว่าพริตตี้เคียวที่แบบเน้นความสวยงามแบบ princess นะครับก็จะมี Glow Princess พรีเคียวเน้นความเป็นเจ้าหญิงฝึกหัดโอ้โหสวย ที่แปลงร่างเนี่ยเป็นน้ำหอมอ่ะ <laughs> เอาที่แปลงร่างใช้น้ำหอมเป็นตัวแปลงร่างเลยนะครับแต่ว่าตอนฉากแปลงร่างสวยมากนะครับหรือว่าจะเป็นแนวแบบทำขนมอะไรเงี้ยก็มีนะครับหรือว่าสุดท้ายก็จะเป็นแบบแนวที่เป็นแบบแม่มดนะครับเป็นแม่มดฝึกหัด ใช้เวทมนต์ต่างๆนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเปลี่ยนธีมทุกปีนะครับถ้าปีนี้เนี่ยเราไม่ชอบทำขนมเดี๋ยวรอบปีหน้าก็ได้เดี๋ยวธีมมันก็เปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีเลยว่า มันสามารถทำให้ขึ้นกับความชอบนะครับของแต่ละคนได้ด้วยนะครับรวมถึงอันเนี้ย ถ้าเป็นน้องๆหนูๆดูนะครับเราจะดูแล้วมีแรงบันดาลใจต้องบอกว่าพอเราดูพริตตี้เคียวแล้วเนี่ยมันสามารถเสริมสร้างแรงบันดาลใจในสู่อนาคตหรือว่าเราอาจจะรู้ตัวเองได้มากขึ้นว่าโตขึ้นเนี่ยเราอยากทำงานเราอยากทำอาชีพอะไรบ้าง นี่คือข้อ9นะครับแล้วก็ต่อมาข้อ10ข้อสุดท้ายนะครับก็คือ พริตตี้เคียวเนี่ยมันก็มีการจับมาร้องเพลงด้วยนะ ซึ่งเพลงเนี่ยอย่างที่เรารู้ๆกันเนาะก็คือมันเป็นส่วนสำคัญของทุกๆอนิเมะนะครับอนิเมะไหนเนี่ยถ้าเพลงติดหูเนี่ยอนิเมะนั้นเนี่ยก็จะดังเร็วด้วยพริตตี้เคียวเนี่ยเพลงเนี่ยเยอะนะครับมีทั้งเพลง OP เพลงเปิดเพลงปิดเพลงตอนแปลงร่างนะครับเพลง special ต่างๆซึ่งเขา represent มาได้ดีนะครับรวมถึงตัวละครที่เอามาร้องเนี่ยเขาใช้3มิติเลยนะแล้วก็เหมือนกับมีแต่ละตัวทุกตัวมีโมเดลเอามารวมกันมาร้องมาเล่นเต้นเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะ insert ไปให้ดู
Your best my best 生きてるんだから失敗なんてめっちゃない。
プリキュアプリしてキュアキュア。
นะครับ ก็ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อพริตตี้เคียวนะครับว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำไมผู้ชายเนี่ยถึงชอบดูพริตตี้เคียวมากกว่านะครับโอเคก็ถ้าท่านไหนเนี่ยชื่นชอบในคอนเทนต์ผมอาจจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิดนึงนะครับหรือว่าท่านใดเนี่ย ดูพริตตี้เคียวแล้วเมนพีเคียวคนไหนนะครับสามารถคอมเมนต์มาในด้านล่างได้เลยหรือว่ามีคำถามที่อยากจะพูดคุยกับเพื่อนๆเนี่ย คอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็ทางผมพ่อบ้าน 4.0 เนี่ย ผมจะอ่านแล้วก็ตอบให้พยายามตอบให้ทุกๆคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับก็วันนี้เนี่ย ข้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ